สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดที่ 4 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่ายาง 3 ชนิดก็ได้รับการชดเชยเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดที่ 4 นี้ วันนี้นะคะก็มาดูวิธีการคำนวณเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพารานะคะว่าจะได้รับเงินชดเชยเท่าไหร่กันบ้างทั้งหมดก็คือ 3 ชนิดเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะ มาเริ่มที่ยางแผ่นดิบกันก่อนเลยนะคะสำหรับยางแผ่นดิบงวดที่ 4 นะคะ ราคาประกันอยู่ที่ 60 บาท ราคากลาง 54 บาท 93 สตางค์นะคะสำหรับผลผลิตก็อยู่ที่ 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ เมื่อเรานำมาคำนวณก็จะได้อยู่ที่ 60 นะคะนำไปลบกับ 54.93 ก็จะได้ 5.07 นั่นเองนะคะ 5.07 นี้ก็คือเงินส่วนต่างนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ส่วนต่างแล้วก็นำไปคูณกับผลผลิตจำนวนต่อไร่ต่อเดือนนะคะ ก็คือ 5.07 นำไปคูณกับ 20 ก็จะได้ 101.4 นะคะ ซึ่ง 101.4 นี้ก็คือจำนวนเงินนะคะที่จะได้รับต่อ 1 ไร่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นน้ำยางสดนะคะ ซึ่งน้ำยางสดราคาประกันอยู่ที่ 57 บาท ราคากลาง 46 บาท 99 สตางค์นะคะ ผลผลิต 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนค่ะ ก็วิธีการคำนวณนะคะ ก็ 57 ลบกับ 46.99 ก็จะเท่ากับ 10.01 นะคะ 10.01 ก็คือจำนวนเงินส่วนต่างนั่นเองนะคะนำมาคูณกับ 20 ก็จะได้เท่ากับ 200.2 ค่ะ ซึ่ง 200.2 นี้นะคะก็คือจำนวน 1 ไร่นะคะจะได้รับ 200 บาท 2 สตางค์นั่นเองนะคะสำหรับน้ำยางสดงวดที่ 4 ค่ะ ต่อมาเป็นยางก้อนถ้วยนะคะ ราคาประกันอยู่ที่ 23 บาทนะคะ ส่วนราคากลางนะคะจะอยู่ที่ 20 บาท 54 สตางค์นะคะ ผลผลิตอยู่ที่ 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนค่ะ ก็นำมาคำนวณก็จะได้ 23 นำไปลบกับ 20.54 ก็จะได้เท่ากับ 2.46 2.46 ก็คือส่วนต่างที่ได้รับนะคะนำไปคูณกับผลผลิต 40 กิโลกรัมก็จะได้ 98 บาท 4 สตางค์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ 1 ไร่จะได้รับ 98 บาท 4 สตางค์นะคะสำหรับยางก้อนถ้วยงวดที่ 4 ค่ะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ลองคูณกันดูนะคะนำจำนวนที่ได้บอกไปนี้นะคะ คูณเอาเลย ท่านทำกี่ไร่ก็สามารถคูณได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปแยกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อพ่อแม่พี่น้องอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะ